สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับพระเครื่องทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็จัด อี พี พิเศษนะครับสองร้อยทุกองค์เลยนะครับพี่ๆห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่แบบราคาแบบแบ่งปันกับพระเครื่องสวยๆมาฝากนะครับผม ก็คือองค์ละสองร้อยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็จัดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกของวันนี้กันเลยนะครับดีกว่านะครับผมเป็นพระเนื้อผงเก่าอันนี้นี่เก่ามากเลยนะพี่ๆแต่ว่าเราไม่ทราบที่นะครับเป็นพระเนื้อผงเก่าๆพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมนี่ราคานี้ไม่มีแล้วนะพี่ๆคือราคาแบบเบาๆมากเลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนี่องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จปกโพเก่าเหมือนกันนะครับผมนี่ นี่อันนี้ก็ไม่ทราบที่สวยมีหน้ามีตาเดิมๆเลยนะครับผม ราคาย่อมเยามากๆเลยนะพี่วันนี้สองร้อยห้ามพลาดนะครับพระสวยมากๆเลยนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้พระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนี่สวยมากๆปีศูนย์ห้าพิมพ์หายากนะครับพี่ๆนี่นะโอ้โหองค์นี้หน้าตาเด้งเลยนะพี่ๆนี่ หน้าตาเด้งผิวฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับแล้วก็ได้พระรอดหลวงพ่อจวนมาสององค์นะพี่ๆนี่สององค์ถ้าท่านใดรับก็เอาองค์เอาสององค์สามร้อยพอนะครับถ้าองค์องค์ละสองร้อยนะครับพี่ๆนี่พระรอดหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มมาพร้อมกล่องเดิมๆหลังยันนะครับมีมาสององค์สวยทั้งคู่นะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับสวยทั้งคู่นะครับผมนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอ่าเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินปีห้าสิบนะครับผมนี่ ราคาแบบเบาๆเลยสวยๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นอ่าพระ เมฆพัดหลวงพ่ออี่นะพี่ๆแต่มีกระเทาะด้านบนนิดนึงนะครับผมนี่กระเทาะเดิมนะครับราคานี้ก็ไม่แพงนะพี่ๆสองร้อยรวมส่งเลยนะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อโอดมาสองเหรียญนะพี่ๆนี่ผิวไฟเดิมๆเลยนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับสองร้อยเหมือนกันนะครับผมนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับราคานี้แบบเบาๆเลยนะครับพี่ๆวันนี้มาแบ่งปันของจริงเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นนี่อันนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็น หลวงพ่อเกตมงคลนะครับพุทธพรหมบดีนะพี่ๆนี่สวยมากๆเป็นเหรียญทางเชียงใหม่นะครับผม ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับแล้วก็ได้ได้รูปในหลวงรัชกาลที่เก้าลงสีขาวดำเก่าๆด้านหลังก็จะเป็น พระราชินีรัชกาลที่เก้านะครับราคานี้ก็ไม่มีเลยนะครับผม แล้วก็นี่พระเจ้าตากสินผิวไฟแดงส้มเลยนะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเกจิอีกมากมายนะครับพี่ๆนี่โหห้ามพลาดเลยนะครับราคานี้คือ แบบถูกจริงนะพี่ๆแล้วก็อันนี้เนื้อดินเก่าอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับเนื้อดินเก่ามากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึงครับองค์นี้น่าสนใจนะครับพี่ๆเนื้อจัดจ้านมากๆนะครับ นี่น่าเก็บมากๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นพระจันทร์ลอยหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนี่เนื้อแดงหายากกว่าเนื้อขาวนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะพี่ๆอันนี้สวยผิวหิ้งเดิมๆเลยนะพี่ๆฝุ่นๆไม่ได้ปัดเลยนะครับน่าเก็บมากๆแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อหวดมานะพี่ๆอันนี้หลวงพ่อหวดวัดท่าถนนนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับราคานี้ไม่มีแล้วนะครับพระใส ก็สวยเดิมๆเลยนะครับผมวันนี้ก็วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับพี่ๆนี่อันนี้ก็เป็นพระใส มะอาอุนะครับอุดก้นนะครับผมอันนี้ก็กระไหลทองเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนอันนี้ก็เอาสององค์ถ้าใครรับสององค์ก็เอาสามร้อยพอนะครับซองเดิมๆนะครับมหาลาภพระสังกระจายนะครับผมแล้วก็ได้หลวงพ่อโต๊ะนะครับวัดกำแพงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า งานพระหาพุทธาภิเษกนะครับรูปหล่อเหมือนนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะพี่ๆน่าเก็บมากๆราคานี้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็น หลวงพ่อเพี้ยนอันนี้องค์ใหญ่อย่างนี้นะครับตะกรุดทองนะพี่ๆนี่ราคาเบาๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปีห้าสิบนะพี่ๆตะกรุดทองนะครับผมองค์ละสองร้อยพอนะพี่ๆหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับเป็นเนื้อผงลงทองนะครับอีกองค์นึงน่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะครับผมราคาเบาๆนะครับแล้วก็ได้อันนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่ๆท้าวเวสสุวรรณก็องค์ละสองร้อยซองเดิมๆนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินของเรานะครับผมน่าเก็บมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันแล้วก็มารับชมให้กำลังใจกันนะครับยังไงก็ฝากทักทายนะครับพี่ๆฝากคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ก็พบกันเวลาเดิมหนึ่งทุ่มของทุกวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ